บทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลินอยู่หมิงนั่งอยู่ในห้องนอนรู้สึกเศร้าโศกเล็กน้อยมีหลายสิ่งหลายอย่างในมือแต่พลังงานไม่เพียงพอ ในขณะนี้มีเสียงฝีเท้าอยู่นอกประตูและหลิวเซี่ยก็ผลักประตูเข้าไปพร้อมกับชามที่อยู่ในมืออยู่เอ๋อ แม่ต้มซุปเม็ดบัวให้เจ้าดื่มได้ตอนร้อนๆ เมื่อเร็วๆนี้หลินอยู่หมิงมีงานยุ่งมากจนไม่ได้เจอกันทั้งวันเมื่อดูตอนนี้น้ำหนักของนางลดลงไปมากจริงๆซึ่งทำให้หลิวเซี่ยทุกข์ใจมากแต่นางไม่สามารถทำอะไรได้ดังนั้นนางจึงทำได้แค่กังวลอย่างลับๆหลินอยู่หมิงหยิบชามจากมือของหลิวเซี่ยส่ายช้อนเบาๆแล้วพูดว่าท่านอยากกลับไปที่บ้านหลิวหรือไม่ กลับบ้านหลิวเซี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆหลินอยู่หมิงถึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา แต่นางก็คิดถึงเรื่องนี้โดยธรรมชาติหลังจากแต่งงานกับตระกูลหลินมาหลายปี และอดทนต่อความเจ็บปวดมานานหลายปีนางก็ถูกบังคับให้ตัดสัมพันธ์กับครอบครัวแม่ของนาง ตอนนี้แม่ที่แก่ชราของนางป่วยหนักนางจะไม่อยากกลับไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามในโลกนี้ถ้าผู้หญิงที่แต่งงานมาหลายปีจู่ๆกลับบ้านไปเยี่ยมญาติ ถ้านางไม่มีสามีนางจะถูกนินทา ราวกับว่าเห็นความกังวลของหลิวเซี่ยหลินอยู่หมิงก็วางชามและตะเกียบไว้ข้างๆถ้าท่านกลัวคนอื่นพูดเรื่องไร้สาระข้าจะเล่าเรื่องนี้ให้หยูฉือเหยียนฟัง แล้วพรุ่งนี้ให้เขากลับไปพร้อมกับท่าน เจ้าเจ้าพูดจริงเหรอหลิวเซี่ยเบิกตากว้างมองหลินอยู่หมิงด้วยความไม่เชื่อ หลินอยู่หมิงเข้าใจโดยธรรมชาติว่าทำไมนางถึงมีปฏิกิริยาเช่นนี้เจ้าของเดิมไม่เคยพูดแบบนั้น ดังนั้นหลิวเซี่ยจึงรู้สึกประหลาดใจ ผู้อาวุโสในครอบครัวยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นพวกเขาควรมาเยี่ยมบ่อยขึ้น ตกลงตกลงหลิวเซี่ยเห็นด้วยดวงตาของนางแดงเล็กน้อยแล้วนางก็เดินออกไป ในวันแรกของปีใหม่หลินอยู่หมิงเล่าให้หยูฉือเหยียนฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตอนเช้า พวกเขาทั้งสองคุยกันเรื่องนี้แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเสี่ยวหยาที่อยู่ข้างๆพวกเขาจะวางชามและตะเกียบลงทันทีท่านแม่เจ้าคะข้ากับพี่ชายเรียกแม่ของยายว่าอะไรเสี่ยวหยาถามอย่างสงสัยพร้อมเบิกตากว้าง ควรจะเรียกว่ายายทวดต้าเป่าตอบคราวที่แล้วที่ท่านลุงมาเขาบอกว่ายายทวดป่วย และน้องสาวก็ไม่เคยไปเยี่ยมเลยท่านแม่พาข้ากับน้องสาวไปด้วยได้ไหม หลินอยู่หมิงมองดูสีหน้าของต้าเป่าเดาได้ครึ่งหนึ่งแล้วว่าเด็กคนนั้นหมายถึงอะไร และทันใดนั้นก็พบว่ามันน่าสนใจ แน่นอนต้าเป่าและเสี่ยวหยาจะไปเยี่ยมยายทวดด้วย แล้วข้ากับพี่ชายจะต้องเตรียมของขวัญอะไรบ้างไหม เสี่ยวหยาพูดอย่างตื่นเต้น จริงๆแล้วมีทุกอย่างที่บ้านและหลินอยู่หมิงจะช่วยเตรียมทุกอย่างที่ต้องการ แต่นี่คือหัวใจของลูก ถ้าอย่างนั้นต้าเป่าและเสี่ยวหยาก็สามารถเตรียมของขวัญของตัวเองได้ หลินอยู่หมิงตอบ แม่คิดว่าไม่ว่าเจ้าจะนำอะไรไปยายทวดก็จะชอบมัน เมื่อเห็นเด็กทั้งสองมีความสุขมากหยูฉือเหยียนที่อยู่ด้านข้างก็มองหลินอยู่หมิงและโน้มตัวเข้ามาใกล้ แล้วข้าควรเอาอะไรไปบ้าง หูของหลินอยู่หมิงเปลี่ยนเป็นสีแดง ท่านพ่อกับท่านแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ ท่านยังต้องเตรียมของขวัญแยกกันเหรอ ต้าเป่าเงยหน้าขึ้นมอง ข้ามักจะได้ยินพี่สาวซีเอ๋อพูดว่าสามีและภรรยาเป็นร่างกายเดียวกัน ดังนั้นตราบใดที่ท่านแม่เตรียมอะไรบางอย่างไว้ เสี่ยวหยาปิดปากแล้วหัวเราะ เจ้าเด็กสองคนนี้ หลินอยู่หมิงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ หลายคนตัดสินใจออกเดินทางในตอนเย็น พักที่บ้านหลิวคืนนี้และกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยไม่ทำให้ธุรกิจของหลินอยู่หมิงในศาลาหวงจูล่าช้า ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วแม้ในตอนเย็นก็ยังมีคนเดินเตร่อยู่บนถนนมากมาย หลังจากเตรียมรถมาแล้ว หลินอยู่หมิงและหยูฉือเหยียนก็ออกเดินทางพร้อมกับหลิวเซี่ยและลูกทั้งสองคน อย่างไรก็ตามจีซูอิงที่มาที่ศาลาหวงจูกลับคิดถึงนาง ข้าขออภัยฮูหยินหลิว เจ้าซีเอ๋อซึ่งเคยอยู่ที่ส่วนต้อนรับคุ้นเคยกับจีซูอิงมานานแล้วและพูดอย่างรวดเร็ว วันนี้เฒ่าแก่หลินไปบ้านแม่ของนางเพื่อเยี่ยมยายของนาง และนางจะไม่กลับมาจนถึงพรุ่งนี้เช้า อาพรุ่งนี้เช้าจริงเหรอ จีซูอิงรู้สึกเสียใจมากนางเก็บข้าวของและหยิบทับทิมมาชุดหนึ่ง คิดว่าคงจะเหมาะกับหลินอยู่หมิงจึงนำมาให้ทันที แต่ถึงยังไงก็ซื้อขนมแล้วกลับไปกินถึงแม้จะไม่พบใครเลย ถ้าท่านอยากหาที่เดินเล่นทำไมไม่ไปจ้าเสี่ยววูที่อยู่ข้างๆล่ะ เจ้าซีเอ๋อกล่าว จ้าเสี่ยววู จีซูอิงได้ยินความคิดเห็นจากชาวเมืองโดยรอบทันทีที่นางเข้าไปในเมืองชิงซาน แต่นางไม่คาดคิดว่าเจ้าของจ้าเสี่ยววูก็คือหลินอยู่หมิงเช่นกัน ที่นั่นขายอะไรบ้าง จีซูอิงอดไม่ได้ที่จะถามอย่างสงสัย ฮูหยินลองไปดูสิแล้วจะรู้ เจ้าซีเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้ม ด้วยความสงสัยและความคาดหวังจีซูอิงมาที่จ้าเสี่ยววู และก่อนจะเข้าประตูนางก็ตื่นตะลึงกับกลิ่น ทันทีที่นางเงยหน้าขึ้นนางก็เห็นขาไก่ตัวใหญ่อยู่บนหลังคาพอดี มันดูน่ารักและทำให้อยากอาหาร เป็นไปได้ไหมว่านี่คือร้านอาหารด้วย ฮูหยินกลิ่นอะไรเหรอ กลิ่นหอมมาก หยานเอ๋อที่อยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะอุทาน กลิ่นหอมมาก จีซูอิงทนไม่ไหวแล้วจึงเดินเข้าไปทันที ทันทีที่เข้าไปในประตูนางรู้สึกประหลาดใจกับการตกแต่งภายในของจ้าเสี่ยววู แม้ว่าภายนอกจะดูแปลกและน่ารักเล็กน้อย แต่ที่นั่งด้านในกลับนุ่มนวลโดยเฉพาะที่นั่งใกล้หน้าต่าง และมีไม้กระถางมากมาย จีซูอิงแทบรอไม่ไหวที่จะเดินไปที่เคาน์เตอร์ อานี่ฮูหยินหลิวไม่เจอกันนานเลย เซียวหัวก็รู้จักฮูหยินหลิวเช่นกัน นี่คือรายการอาหารของจ้าเสี่ยววู ฮูหยินหลิวลองดูเจ้าค่ะ จีซูอิงมองดูและนางไม่เคยเห็นชื่ออาหารในนั้นเลย ปีกไก่ออลีนปลาหมึกบอมน่องไก่รสเผ็ดแมงกะพรุนเย็นชานมคืออะไรอีกล่ะ จีซูอิงเห็นแล้วรู้สึกตื่นตะลึง และนางก็วางรายการอาหารในมือลงบนโต๊ะ นำทุกอย่างในรายการมาให้ข้าอย่างละชุด มือของเซียวหัวที่ถือรายการอาหารสั่น ฮูหยินหลิวไม่ใช่คนแรกที่ทำเช่นนี้ ขณะนี้มีครัวเรือนที่ร่ำรวยมากมายในเมืองชิงซาน และพวกเขาทั้งหมดได้รับส่วนแบ่งของรายได้ทุกครั้ง พ่อครัวแม่ครัวในครัวของพวกเขาจะยุ่งทุกวันโดยไม่ต้องแตะพื้น แม้จะรู้สึกเหนื่อย แต่ก็สามารถทำเงินได้มากมาย เซียวหัวได้ยินเรื่องนี้จากเจ้าซีเอ๋อ เรื่องแผนการที่จะมอบผลกำไรบางส่วนจากของที่ขายให้กับคนที่อยู่กับพวกเขามาเป็นเวลานาน เพื่อที่จะได้มีรายได้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เลื่อนตำแหน่งและการเพิ่มเงินเดือน ดังนั้นนางก็ต้องทำงานหนักเหมือนกัน จีซูอิงเลือกที่นั่งริมหน้าต่าง หลังจากนั้นไม่นานโต๊ะขนาดใหญ่ที่มีอาหารหลากหลายก็วางอยู่ตรงหน้า กลิ่นหอมอันเข้มข้นทำให้จีซูอิงอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลาย นางยกมือขึ้นหยิบปลาหมึกระเบิดที่กรอบและนุ่มในปาก จากนั้นนางก็ใช้ส้อมหยิบลูกชิ้นกุ้งทอดกรอบกรอบฉ่ำๆหลังจากกินไปมากนางก็ยังไม่รู้สึกมันเยิ้ม โดยปกติแม่ครัวที่บ้านจะปรุงอาหารที่มีน้ำมันเหล่านั้น และนางก็ไม่อยากกินอีกสองคำ จีซูอิงคิดเช่นนั้นและหยิบหลอดขึ้นมา นางเห็นว่าผู้คนรอบตัวพวกเขาใช้หลอดยาวนี้สอดเข้าไปในแก้ว แล้วจึงจิบและดื่ม เห็นดังนั้นจีซูอิงก็จิบด้วยดวงตาของนางก็เบิกกว้างทันทีมันอร่อย นางไม่เคยได้ทานอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน บทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก รสหวานอมเปรี้ยวพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเทลงในปากของจีซูอิงในทันที ช่วยชะล้างความมันของไก่ทอดออกไป และเม็ดกรอบๆเพิ่มความอร่อยทิ้งรสชาติที่ค้างอยู่ในคอไม่รู้จบ นี่มันอะไรกัน จีซูอิงชื่นชมซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยานเอ๋อซึ่งอยู่ข้างๆหยิบแก้วและมองไปรอบๆแก้วอย่างระมัดระวังแล้วตอบกลับอย่างรวดเร็ว ฮูหยินมันเขียนไว้บนนั้นมันคือชาเสาวรส เสาวรสเหรอ จีซูอิงเคยเห็นสิ่งนั้นในศาลาหวงจู มันมีรสเปรี้ยวมากเช่นเดียวกับมะนาว มันเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ขายในศาลาหวงจู แต่นางไม่เคยคาดหวังว่ามันจะน่าทึ่งขนาดนี้เมื่อถูกสร้างเป็นเครื่องดื่ม นางจะซื้อไปลองที่บ้านแน่นอน จีซูอิงกำลังเพลิดเพลินกับอาหารอันโอชะของศาลาหวงจู แต่ในอีกด้านหนึ่งดูเหมือนว่าจะมีการโต้เถียงกันที่หน้าเคาน์เตอร์ เนื่องจากตำแหน่งของจีซูอิงค่อนข้างใกล้กับเคาน์เตอร์ ดังนั้นนางจึงได้ยินได้ชัดเจนมาก เซียวหัวที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจขณะที่มองดูผู้หญิงที่เข้าแถวตรงหน้า ในฐานะที่หนึ่งและสองในกิจกรรมเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ซือเฉียนมองเซียวหัวอย่างน่าสงสาร เนื่องจากนางใช้เงินไปมากเกินไปเมื่อไม่นานมานี้ นางจึงถูกพ่อของนางกักขังอย่างโหดร้าย ดังนั้นนางจึงไม่เข้าร่วมพิธีเปิดจ้าเสี่ยววูด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าที่สุด ซือเฉียนพยายามหาโอกาสแอบออกไปตอนพลบค่ำ แต่เนื่องจากจ้าเสี่ยววูเพิ่งเปิดและมีสินค้าไม่มาก ทุกครั้งที่นางมานางจึงหยิบขนมได้เพียงหนึ่งหรือสองชิ้นเท่านั้น แต่นางอยากจะดื่มชานมพีชอูหลงที่เขียนอยู่ในเมนูจริงๆ ผีเท่านั้นที่รู้ว่าทำไมหลินอยู่หมิงถึงมีความคิดมากมาย ถึงขนาดคิดขายชาอูหลงเนื้อพีชแล้วก็มีนมด้วย รสหวานกลมกล่อมเข้มข้นทำให้ทุกคนที่ได้ชิมจะรู้สึกค้างอยู่ในคอไม่รู้จบ ซือเฉียนเข้าแถวทุกวันและนางก็ไม่สามารถดื่มชานมแก้วนี้ได้ทุกวัน เซียวหัวผู้แสนดีได้โปรดให้ครัวทำให้ข้าอีกแก้วเถอะ เซียวหัวทำอะไรไม่ถูกจริงๆ แล้วพูดว่าคุณหนูซือท่านเป็นสมาชิกของศาลาหวงจู ที่นี่จ้าเสี่ยววูเราจะไม่ละเลยท่าน ปกติข้าสามารถแจ้งเจ้านายของเราได้ นางจะต้องชดเชยให้ท่านแน่นอน แต่เมื่อเร็วๆนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่เจ้านายของเราพาแม่กลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิด ซือเฉียนเบิกตากว้างทันทีปรากฏว่าเข้าประตูหลังได้จริงๆ ทำไมนางไม่คิดอย่างนั้นล่ะ แต่การรบกวนเฒ่าแก่หลินตลอดเวลามันไม่ดี เมื่อเห็นความยุ่งเหยิงของซือเฉียน เซียวหัวก็รีบพูดอย่างรวดเร็ว คุณหนูซือ ข้าสงสัยว่าท่านยังจำฮูหยินหลิวซึ่งชนะรางวัลอันดับหนึ่งในงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิได้หรือไม่ นางเพิ่งซื้อของมากมายรวมถึงอูหลงลูกพีชถ้วยสุดท้ายด้วย ทำไมท่านไม่ไปถามนางว่านางเต็มใจที่จะละทิ้งความรักของนางหรือไม่ ตามสายตาของเซียวหัวซือเฉียนก็มองเห็นจีซูอิงที่กำลังมองนางทันที ทันทีที่พวกเขาสบตากันจีซูอิงก็รีบเบือนหน้าไปทางอื่นด้วยความรู้สึกผิด นางซื้อของเยอะมาก หากนางอยู่ในจวนโหวเมื่อนางทานอาหารไม่หมดก็ยังสามารถมอบให้คนรับใช้เป็นรางวัลได้ แต่นางหนีออกจากบ้าน และมาที่เมืองชิงซานโดยมีผู้คุ้มกันเพียงสองคนพร้อมกับหยานเอ๋อ แม้ว่าทั้งสี่คนจะกินข้าวด้วยกันแต่ก็กินไม่หมดแต่นางก็อยากลิ้มรสชาติอูหลงพีชด้วย ฮูหยินหลิวซือเฉียนนั่งอยู่ข้างหน้าจีซูอิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าฮูหยินหลิว ข้าขอจ่ายเงินสองเท่าเพื่อซื้อชาอูหลงลูกพีชในมือของท่านได้ไหมจีซูอิงส่ายหัวข้าไม่ได้ขาดเงินเป็นเรื่องยากที่ฮูหยินหลิวจะกลับมาจากแดนไกลขนาดนี้ทำไมไม่มาต้อนรับท่านที่บ้านของน้องสาวคนนี้ล่ะ ซือเฉียนรีบพูดว่าในฐานะเพื่อนข้าจะเลี้ยงซาชิมิที่เท่าแก่หลินทำเพื่อพวกเราในวันนั้น จีซูอิงอดไม่ได้ที่จะกลืนลงไปเมื่อคิดถึงซาชิมิแสนอร่อยที่นางกินในวันนั้นนางต้องการมันทั้งหมด จะทำอย่างไรดี อย่างที่ทุกคนรู้ซือเฉียนได้ถามหลินอยู่หมิงเกี่ยวกับวิธีการแปรรูปปลาต่างๆตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่นางกินมันตอนนี้ครัวเรือนที่ร่ำรวยในเมืองชิงซานต้องซื้ออาหารทะเลสดทุกสองสามวันที่บ้าน คุณหนูซือจริงๆแล้วข้าไม่ใช่คนขี้เหนียวขนาดนั้นข้าเองก็อยากลองชิมรสพีชด้วยจีซูอิงยิ้ม ทำไมเราไม่แบ่งให้คนละครึ่งล่ะ พี่สาวหลิวท่านใจดีมากข้าแซ่จีเรียกข้าว่าพี่ซูอิงก็ได้ ถ้าใครในเมืองหลวงที่รู้รายละเอียดรู้เรื่องฉากนี้จะต้องอ้าปากค้างแน่ หญิงสาวจากจวนโหวชางหลงยิ้มอย่างมีความสุขในขณะที่นางดื่มชานมในร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้าเริ่มมืดหลินอยู่หมิงและคนอื่นๆมาถึงหมู่บ้านผู่เซี่ย ระหว่างทางหลิวเซี่ยอดไม่ได้ที่จะยกม่านขึ้นแล้วมองออกไปข้างนอกนางไม่ได้กลับมากว่ายี่สิบปีแล้ว และนางได้ยินว่าแม่ของนางป่วยหนักตอนนี้นางนั่งอยู่ในรถม้าที่สะดวกสบาย นางก็อดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกผสมปนเป หลินอยู่หมิงพิงหลังรถมาแล้วหลับไป ท่านแม่หมู่บ้านผู่เซี่ยดูลำบากมากทันใดนั้นเสี่ยวหยาก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อมองดูพวกเขา ข้าจำได้ว่าข้ากับพี่ชายอดอาหารและหิวโหยขนาดไหน หลินอยู่หมิงลืมตาขึ้นทันทีนางมองออกไปนอกหน้าต่างรถอย่างรวดเร็วตามม่านที่ยกขึ้น และนางก็ขมวดคิ้วทันทีวิธีการเผาควันเพื่อค้นหาแหล่งน้ำควรได้รับความนิยมและหมู่บ้านรอบๆเมืองชิงซานก็ควรเรียกร้องให้ชาวบ้านขึ้นไปบนภูเขาเพื่อนำน้ำลงมาแต่หมู่บ้านผู่เซี่ยไม่เห็นใครเลยที่กลับมาพร้อมกับจอบ มีชาวบ้านเพียงไม่กี่คนถือถังน้ำกลับบ้านอย่างสั่นคลอนชาวบ้านเหล่านี้มีน้ำไม่พอในนาข้าว นอกจากนี้หมู่บ้านผู่เซี่ยยังอยู่ใกล้กับแม่น้ำใหญ่ของเมืองชิงซาน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่สถานการณ์ปัจจุบันจะเกิดขึ้น ก่อนที่หลินอยู่หมิงจะคิดเรื่องนี้จบ อยู่ฉือเหยียนก็หยุดรถและเห็นว่าพวกเขามาถึงบ้านหลิวแล้ว อยู่ฉือเหยียนก้าวไปข้างหน้าและเคาะประตู และหลังจากนั้นไม่นานหลิวต้าจวงก็ออกมา หลานเขยทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ หลิวต้าจวงถามขณะที่เขามองดูหลินอยู่หมิงช่วยหลิวเซี่ยลงจากรถ เขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงหันกลับมา ท่านแม่น้องสาวกลับมาแล้ว ยายหลิวที่อยู่ในบ้านได้ยินว่าหลิวเซี่ยกลับมาแล้ว นางไม่กล้าแม้แต่จะสวมรองเท้า และเดินถือไม้เท้าออกไปทันทีที่เห็นหลิวเซี่ยน้ำตาก็ระเบิดออกมา ลูกสาวของนางที่ไม่ได้เจอมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนี้นางมาปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้ว ท่านแม่ หลิวเซี่ยรีบวิ่งไปข้างหน้าดวงตาของนางแดงกับนางสัญญากับหลินอยู่หมิงว่าจะไม่ร้องไห้ แต่นางก็อดไม่ได้ หลินอยู่หมิงทนการร้องไห้ไม่ไหวจริงๆ นางรีบเดินไปหาหลิวต้าจวงแล้วพูดว่า ท่านลุง ทางการไม่ส่งเสริมวิธีการหาน้ำเลยเหรอ ทำไมชาวบ้านในหมู่บ้านผู่เซี่ยถึงยังดูเหมือนพวกเขากำลังทุกข์ทรมานอยู่เลย นี่ หลิวต้าจวงยังคงขี้อายเล็กน้อย เขาเหลือบมองอยู่ฉือเหยียนไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งเหล่านี้อย่างไร ในความทรงจำของเขาแม้ว่าหลินอยู่หมิงจะทรงพลังแต่นางก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ ถ้าเขาพูด นางจะเข้าใจจริงๆหรือไม่ ท่านลุงแค่เปิดปากของท่าน หยูฉือเหยียนพูดเบาๆเขายืนอยู่ข้างหลังหลินอยู่หมิง แม้ว่าใบหน้าของเขาจะไม่แสดงออกแต่เขาก็ดูน่าเชื่อถือมาก